สีเลนส์กับการปกป้องดวงตา สวัสดีครับ วันนี้ race vision มีเกร็ดความรู้ในการเลือกสีเลนส์ในแว่นกันแดดมาฝากทุกคนครับ ใครที่กำลังมองหาแว่นกันแดดอันใหม่ มาลองดูข้อมูลนี้ประกอบการตัดสินใจดูนะครับ ว่าสีเลนส์แบบไหนจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรามากที่สุด ก่อนอื่นนะครับ มาดูประโยชน์ของสีเลนส์ในแว่นกันแดดกันก่อนนะครับ ความเข้มของสีเลนส์เนี่ยจะมี2แบบนะครับ คือแบบความเข้มแบบเต็มเลนส์นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าความเข้มแบบเต็มเลนส์นะครับ เป็นการย้อมสีในระดับที่มีความเข้มเท่ากันทั้งเลนส์นะครับ ซึ่งสามารถจะช่วยป้องกันแสงได้ในปริมาณเท่ากันหมดทุกส่วนของเลนส์นะครับ เหมาะสำหรับสวมใส่แว่นกันแดดในบริเวณที่มีแสงจ้านะครับ กลางแจ้งขับรถกลางแจ้งท่องเที่ยวชายทะเลนะครับ และกิจกรรมกลางแจ้งอื่นๆนะครับ ส่วนแบบที่2นะครับ เรียกว่า เป็นความเข้มแบบไล่สีนะครับ เป็นการย้อมสีแบบไล่ระดับจากความเข้มมากไปหาความเข้มน้อยนะครับ บนลงล่างนะครับ เหมาะสำหรับสวมใส่ในบริเวณที่มีแดดไม่จัดมาก หรือช่วงที่มีเมฆครึ้มปกคลุมนะครับ เพื่อลดแสงสะท้อนของรังสี UV นะครับ ขับรถในเวลากลางคืนนะครับ หรือฝนตกนะครับ การแข่งขันกีฬาในร่มนะครับ ก็จะใช้เลนส์แบบ ไล่สีนะครับ ต่อไปเรามาดูประโยชน์นะครับของสีเลนส์นะครับ ว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ เลนส์สีเทานะครับ ช่วยกรองแสงตัดแสงจ้าเมื่ออยู่กลางแจ้งนะครับ ข้อดีคือไม่ทำให้สีของวัตถุนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเลนส์สีเขียวนะครับ ช่วยกรองแสงตัดแสงได้เท่ากับเลนส์สีเทานะครับ แต่ทำให้รู้สึกสบายตากว่าเมื่อทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ สีต่อไปคือสีน้ำตาลครับ ทำให้มองสีและแสงเป็นธรรมชาติชัดเจนยิ่งขึ้น คมชัดขึ้นนะครับ เพิ่มวิสัยทัศน์ในการมอง โดยเฉพาะตอนขับขี่รถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับ ส่วนสีสุดท้ายนะครับ ที่เป็นที่นิยมกันคือสีเหลืองนะครับ สีเหลืองเนี่ยทำให้มองเห็นในวันที่มีเมฆมาก หรือตอนเย็นฟ้าครึ้ม หรือใส่ตอนกลางคืนนะครับ